สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊อ้วนจะพามาทำข้าวเหนียวเปียกแห้งกันนะคะ ข้าวเหนียวเปียกแห้งของเราวันนี้เราก็จะใช้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณ 300 กรัมค่ะ เราก็จะล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็แช่ทิ้งไว้ 6 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้เราก็จะล้างน้ำทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ลูกเดือยนะคะ ลูกเดือยของเรานี่อยู่ที่ 120 กรัมนะคะ เราก็จะล้างน้ำทำความสะอาดต้มน้ำแรกใช้เวลา 10 นาทีค่ะ แล้วก็ทิ้งน้ำล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ต้มครั้งที่ 2 ใช้เวลา 30 นาทีค่ะ ลูกเดือยของเราก็จะไม่เหม็นอับนะคะ ก็จะนุ่มน่ารับประทานค่ะ แล้วเราก็จะใส่เผือกด้วยนะคะ เผือกของเราก็ 120 กรัมเหมือนกันค่ะ ก็จะปอกเปลือกหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กนะคะ แล้วเราก็จะแช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปล้างแล้วก็นำไปต้มนะคะ แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดผึ่งให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ การต้มเราใช้เวลาแค่ 7 นาทีค่ะ เพราะว่าเผือกของเราเป็นลูกเต๋าเล็กนะคะ สุกง่ายค่ะ และดูส่วนผสมอย่างอื่นของเราก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายขาวนะคะ หรือถ้าใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีก็ได้นะคะ เราใช้ที่ 180 กรัมนะคะ แล้วเราก็จะมีแป้งมันฮ่องกงนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นแป้งมันข้าวโพดก็ได้ค่ะ หรือว่าแป้งมันธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้เกลือเราก็จะใช้อยู่ที่เศษ1/4ช้อนชานะคะ ส่วนทางนี้เราจะเป็นใบเตยค่ะ ใบเตยก็ใช้ประมาณ 3-4 ใบค่ะ เพื่อความหอมนะคะ ก่อนที่เราจะมัดเราก็ขยี้ขยี้ให้มันแตกกลิ่นออกมานะคะ น้ำนี่ของเราก็จะใช้ 500 ml นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ตามด้วยใบเตยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ก่อนที่จะนำข้าวเหนียวลงไปต้มนะคะ พอน้ำร้อนแล้วเราก็จะใส่ข้าวเหนียวดำลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะคนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ข้าวเหนียวติดก้นนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าข้าวเหนียวของเราจะสุกนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นข้าวเหนียวเปียกแห้งนะคะ สูตรนี้ใครจะทำขายก็ได้นะคะ รับรองอร่อยค่ะ จะดัดแปลงจากเผือก เดี๋ยวจะเอาใบเตยออกนะคะ เพื่อที่เราจะได้คนได้สะดวกค่ะ พอน้ำจะแห้งนะคะ เราก็จะผ่อนไฟให้เบาสุดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีค่ะ พอเราปิดฝา 5 นาทีแล้วเราก็เปิดฝาออกนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ข้าวของเราประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อันนี้หวานมากหวานน้อยปรับได้นะคะ สัดส่วนอัตราส่วนปรับกันได้ค่ะ เราจะใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ตัดกับรสหวานนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลูกเดือยลงไปค่ะ ตามด้วยเผือกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ ข้าวเหนียวของเราอยู่ตัวค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำหน้ากะทิกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของหน้ากะทิกันนะคะ ส่วนของหน้ากะทิเราก็จะใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ วันนี้เราใช้ของอร่อยดีนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ ประมาณ 800 ml ค่ะ แล้วก็ แป้งข้าวเจ้านะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ ช้อนชาครึ่งนะคะ แต่เกลือนี่เราก็จะทยอยใส่ไปทีละครึ่งก่อนนะคะ ชิมรสชาติดู เดี๋ยวใส่ไปหมดเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะผสมทุกอย่างลงไปในหม้อก่อนนะคะ เกลือก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตั้งไฟเราก็จะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เราก็จะเปิดไฟ กลางค่อนข้างไปอ่อนนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมากค่ะ ค่อยๆคน เราจะชิมรสชาติดูก่อนค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปหมดเลยนะคะ คนจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ เราคนไปเรื่อยๆนะคะ พอกะทิเราข้นเราถึงจะปิดไฟนะคะ เราจะไม่ใช้กะทิเหลวนะคะ เราจะให้เหนียวข้นเลยค่ะ หน้ากะทิของเรานี่จะแห้งนะคะ ไม่เป็นน้ำ ข้นแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทราดหน้าข้าวเหนียวของเรานะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวเปียกที่เราทำไว้เราก็จะใส่ภาชนะไว้ใส่กล่องไว้งี้ค่ะ ใส่ถ้วยสำหรับทานเลยนะคะ ถ้าใครทำขายก็สามารถใส่ถ้วย เล็กๆถ้วยพลาสติกค่ะ ใส่ไปแล้วก็ราดน้ำกะทิ ปิดฝาขายได้เลยค่ะ เราก็จะราดน้ำกะทิลงไปนะคะ หน้ากะทิของเราเนี่ยก็จะมีความมันๆเค็มๆนะคะ เพราะว่า ข้าวเหนียวของเราจะออกรสหวานค่ะ เราจึงทำกะทิให้เค็มค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวเหนียวเปียก ของเรา เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ก่อนที่จะปิดฝานะคะ แค่นี้ก็พร้อมรับประทานหรือทำขายได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนออีกคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ